หานี่หกก็ไม่เข้ามัน เป็นหางใส่กันเนาะหางก็
นี่เด็กไก่
ไก่อยู่แม่มันปิ้นหน้ามาเพียตัวเดียวเนี่ย
เป็นหาง เออ
เจ้าเบิ่งดูเจ้าว่าเห็นแม่นบ่เจ้าว่า
มันปินกันไปอันนี้สี่ตัว
เออ
เออ
นี่ตัวหนึงบ่
เออ
ตัวนี้แม่นบ่
เบิ่ง
เรียกว่า
หนึ่งสอง
แม่นอยู่
ไปกันไหนได้
ไก่เป็นหาตูงดินี่แม่แม่นบ่หก
จุดจุดจุด
พี่ตัวหนึงอยู่มองมอ
หนึ่งสอง
หกหนึ่งสองสาม
ไก่
สาม
สี่ห้า
หา
มันปิ้นหน้าหนีตัว
หก
หาตู
หนึง
ไก่
หางมัน
ฮะ
หาตัวดิหางมันดิ
เดินหาง
หางมันบ่หัน
เออ
หันไปทางนี่สี่หันมาทางนี่หนึ่ง
ไก่หาตัวดิน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่โอ้หามันคือมาพี่แม่
สี่หนึ่งบ่ พุ่นอะไข่มัน ข่วงไข่หกเจ็ดพุ่น
ไข่เจ็ดหน่วย
หน้ามันนี่นี่เนาะ
เจ็ดหน่วยใหญ่ห้างมันนี่
ไข่เจ็ดหน่วย
เอา
ไก่กับไข่สวยทั้งคู่
เรียกเป่ากันยังวะ
สวยทั้งคู่นี่เป่าอยู่แล้ว
เป่า
เป่าตีงวดนี่
เป่ากระเป๋าแม่มันหาหานี่แหล้ว
มันมีบ่แบบเซียน
เบิ่งตัว
บักเซียนมีหยัง
หนึ่งสองสาม
หาหาไม่ยาย นี่
อืม
55 56
คือหาหา
57 58 59 50
โทษ
บ่มันเสีย
เอาหาติดเบิดเลยเลขหนึ่ง
มันนั่นแม่หางมันติด
สอง
กันแปดมันเป็นแปด
มันติดกันเบิดทุกตัวเลยนั่น
เออติดมันจะตัวเด้
เออ ใกล้ติดกัน
58
มันสิมีแปดเด้
เก้าสิบ
58
แปดอีกแล้วบ่
แปดหยังน่ะนะ
ว่าหันพ่อยี่หนอมโทรมาบ่
บ่
มันได้บ่
โทรหาพ่อตู้ได้อยู่
อันนี้ก็ติดกัน
ได้อยู่บ่
เออ
มันได้หลายบ่ประตู
ไป ไม่ได้ 30,000 หรือเปล่า
แต่ประตูเพิ่นก็ได้เนาะ
อ่ามันได้อยู่ตัว
แต่มันอันนั้นเนาะเลขกัน
เออ
อืมมันจะเลขกันน่ะละลูกเลข
เออเลขกันคือเลขกันนะว่างั้น
เลขมันเข้าอยู่ตลอดเนาะ
กัน อืม
คนคือเงียบเงียบ
หก เจ็ด
อืม
เงียบคือบ่เงียบคือคนไปคือเก่า
จักแล้ว
จัก <laughs> สิไปคือเก่าหั้นแหละ
มี10 ตัวห้า
มันโทรมาเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นให้ปัญหาอยู่บ่
บ่รู้เพิ่นโทรหาเพิ่นบอกพ่อตู้
สอง
อืม
เกดก็บ่ได้ซื้อมื้อนั้น
บ่โทรหาติ
ก็สิซื้อบนล่างมันบ่ติ โอ้ ซื้อเลยบ่ต้องกลับนี่มีตู่มันแล้ว ตัวกลับก็มีอยู่นี่ สี่ห้า ห้าสี่บ่มี
ตะเจ็ดสองเท่านั้นกลับอยู่หัน
สามห้า ห้าสามก็บ่มีกลับ สองห้า ห้าสองก็บ่มี บ่มีตัวกลับจากตัวเลยงวดนี้หา
นี่แต่ตะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
จังว่าหามาแหม
เจ็ดสอง บ่ผลมามันมา7227น่ะ
มาแต่ไส27 ยาย
เข้าเลขกัน
เฮ้ เลขอันนั้นล่ะนี่
เลขเขาเต็มเบิดแล้วลูกเขาหดบ่ให้เฮาพุ่นละ
7227แม่นบ่มันเต็มบ่
มันเต็มมันน่า
เต็มหมดเลย
นี่เด้ห้าห้าเจ็ดห้าแปด
เต็ม เลขสามตัวเต็มเบิดแล้วหก
มือตัดสินคือมือเลขออกเขาขายขายบ่ขาย
เออ
ร้อยละเท่าใด
เออ
เอออั่นบาทเท่าใด
สี่
สี่ห้า
สี่
เขาย่านได้เครื่องเดียวหั่นล่ะ
มันคือ
เครื่องเดียวก็ซื้อรถไม่ตู้
ปิ้นใส่กัน
มันเป็นแมนหยังก็มีแต่กันหลายแถวบุเนาะ
หางมันสิเป็น
เลขเขาดังทั้งอื่น
หางมันสิเป็นห้าเป็นหกเด้นี่
ไก่กับไข่สวย
สอง
อืม
ทั้งคู่
มันปิ้นใส่กันนี่
ทั้งคู่นี่มันสิเป็นเป่าได้นี่เลข
มันสิคือฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปซื้อหน่อไม้น้ำหลานแม่
นี่สอง
ไงให้
นั่นสี่
มันสิขายให้40 บาท
40 <laughs>
จังหวานแล้ว ข่อยว่าเอาข่อยสิเอา40 บาทสองมัด มันเอามาให้ ไปสับน้ำกันให้สองมัดหลานแม่ไงให้ ข่อยสิขายมัดเดียว40 บาท
ไก่มันว่าหยังตัวเทิงนี่อ่านหยังไก่หยัง
อ่านบ่ออก
นี่ไหม
หนึ่งสองสามสี่
แนมบ่เห็นไก่แตกบ่
เออ
ห้า
ไก่อีหยัง
ตัวหกนี่มันปิ้น
นี่แม่มันเขียน
ตัวหกนี่มัน
เออ
ไก่
ปิ้นหน้าหนี
ไก่แตก
เออ
มันคิดว่าไก่ตอกไก่แตก
ไก่ ประมาณนั้นล่ะ
ไก่แตก
เออ
นี่แม่ขามันแม่เจ้าเบิ่งดูนี่แม่นี่ขามันนี่
ไอ้
มันเอาอีหยังสี่นั่น
ขาได้ไข่
จังว่า
ไม่ดิ
สมมติว่าหนึ่งสองสามสี่
ไม่สิว่ายุบน้ำไก่
ห้าหกตัวนี้ได้แม่ไก่
อยู่น้ำไก่
มันอยู่น้ำไก่
งวด งวดนี้อยู่นำไก่ล่ะตัวนี้
อยู่นี่ อยู่นี่
สี่
ติ
เออ
ไปหาไก่
ตันนับเอาตั้งแต่
อยู่น้ำ
เห็นมันว่า
ขามันน่ะมัน
ไก่
ไก่ทางนี้เห็นหันมันสี่หันมาทางนี้ตัวหนึ่ง
เป็นหานี่แม่ เนี่ย
เออ
เจ้าเบิ่งดูเอา
ปริศนาอยู่นำไก่แม่นบ่
เจ้านับ
เออ
งวดนี้
เบิ่งดูแม่
เออ
มันสี่ไปบอกนั่นไก่น่ะไก่กับ
เอา
หาก็หาอยู่หลายเนี้ยเถอะ
ไข่สวยทั้งคู่
ห้าตัว
หาอยู่แล้วตัวหกนั่นปิ้นหนีนั่น
มันหกตัวเด้อไก่หาตัว
หา
ห้าห้าหนึ่ง
หา
นี่
สอง
ตัวอันนั้นหางมัน
สามสี่ห้า
หันใส่กัน
เออหางมันหันใส่กันหางเป็นห้าเป็นหกเนี่ย
นั่น
นั่นเป็นห้าเป็นหก
เฮ้ยนั่นไปห้าหก
หกสี่ แม่นบ่
หกก็ได้
สี่มาแต่ไส
ไก่สี่ตัวหันหน้าไปทางเดียวกัน
สี่เดียวไก่สี่ตัว
<laughs>
เออ
ตัวหนึ่งหันหนีไปทาง
หกสี่
อืมหกสี่
เออ หกสี่หกหนึ่ง แม่นบ่
โอ้ยตีอยู่วันเมื่อข่อยก็ตี
หาหนึ่ง
ห้าหกหกกับไข่เด้เนาะเป็นหก
นำบ่เป็นล่ะ
เออบ่ไข่มันเจ็ดหน่วยอยู่แล้วไข่
ฮะ
เลขเกี่ยวนี่เด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
9 กับ 7
เออ มันเป็นเจ็ดแล้ว
6 5 5 6ซื้อโลดเลข
อืม
นี่มีอยู่5 6
เออ
5 6 6 5 บ่มี
มันบ่พอหกตัวนี่นะมันบ่พอหกมันมีหาหนึ่งดินี่หกกับหางมันเนาะ หางมันไปจอดกัน
อืม
เบิ้ง หก
เป่าเบิดสิโตก็ซื้อเป่า
ห้าหกเจ็ด นี่เจ็ดสองเขา
5 6
เอาแม่มันใส่หาหาโลด
อยู่ดีแหละ หางตัวนี้ก็ติดตัวนี้มันก็เป็นสองหรอแม่นมัน
6 5 5 6
ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า
เป็นสอง เออ
บ่ซื้อซื้อหาติด
เป่าติ
ตัวนี้มันหกสามตัวนี้มันเป็นหกสามหกหนึ่ง
หาติดก็ซื้อ 5 5 5 6 6 5 เท่านั้น
มันมีหาหาบ่
หก คือหกยาย
มีนี่ดิ
เมื่อหานิ้วหกกับไม้เท่า
เขาเป่าอยู่แล้ว
มันเคยออกอยู่นี่
มันนี่เด้
อ๋อ
ตลอดนี่
สามอยู่ในนี่เด้
อืม
ว่างหันลักอันสามมาแม่นบ่
สามอยู่ในนี่หก อืม
นี่ดิเฮาก็เบิ่งอยู่นี่นี่ดิ3883 38นี่83กลับกันเลยนี่วังหนึ่งหั่น
อืม อืม
งวดก่อนมันออก14ก็เบิ่งหลักอันเฮาได้4มาอันบ่เฮาก็เบิ่ง14 94มันก็ออกถูกเบิด งวดวังหนึ่งอันมันมา3นี่ 38 38
ใส่หาใส่ยายโทรหาหา
แปดสาม
นี่ดิบ่แม่นพี่เฮาเบิ่งงวดใหม่ดิบาดนี้นี่งวดก่อนงวดมันออกวังหนึ่งหั่น
นี่งวดเก่า บ้านนี้งวดนี้บ่
นี่งวดมันออกนี่
38 งวดนี้นี่ดิ
หาหา
เออนี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ห่วยห่วย มันหยัง เอ้าขามันซี่มาตีนี่แม่มันขามันบ่ฮู้แม่นหยัง
แม่นแม่นขามันซี้ไปใส่ทางคนน่ะ
เออ
ขามันยกมาดิ
มันยกขาใส่เขาหั้น
เออมันยกขาใส่นี่เนาะ
ขามันยก
ที่มันเฮ็ดคักเนาะ
มันเห็นเล็บมันบ่
ขายก
<laughs> แม่นเล็บมันเป็นเล็บมัน
จักเล็บนี่มึงว่า
ขายกไปใส่ก้น
ฮะจักเล็บ
นี่ไปนำเอาคักแล้วทอเอาขามัน
<coughs> สาม
ฮะ
มาละขาหาขาหกหั่นละ
บ่ละอันนี้นะนะ
อือขาละ
ใช่เลยเพิ่นว่า
มันมีจักเล็บนี่
สามบ่
สามบ่มึงตาดีเบิ่งดู
ขามันขายกไปใส่
สาม
ก้นก้นผุดสี่ใส่ไก่
สามติ 36
ไก่กับคนมันอยู่นำกันยังวะ
แม่น
36บ่
เพราะยามมันสองหา
ซื้อ 36นี่
คนสองคนสี่ใส่ไก่ไก่ก็หาอันก็สอง
36บักอันนี้บอกว่า อยู่ไกลนี่มันก็บอกว่าอยู่นี่เด้อ 36นี่
ไปสิซื้อ 5665
ไก่ก็ว่าอยู่คนคนก็ว่าอยู่ไก่บ่
เออไก่ บักนี่ก็ว่าอยู่ไกล
งวดก้อนสามมาเนี่ย
จ้ะ
ไก่ก็บอกว่าอยู่คนนี่แม่นบ่ล่ะ
กลับกันทั้งบนทั้งล่างโอ้ยอันมันกลับกัน
อืม อยู่นำกันนั่นล่ะติ
เออนี่36
8338
นี่36เอา6 61 กับไตนี่ 61
แล้วบางตาก็บ่เห็น ใบนี้จ้ะ
อันนี้งวดนี้น้ำเฮา
หกมันหกเด้มือหานิ้ว
มันแต่ละงวดมันสิมาใหม่สู่ใบดิ
มือห้ากับไม้
มือหานิ้ว
ใบละ 8
เป็นหก
หกก็ไม่เท่า
บาทอันนี้ซื้อสู่งวดได้ก็ได้
สามกับสามสามหกอยู่ในนี่
อันมันเบิดแล้วมันก็ทิมไปก็เอาใบงวดใหม่มาเบิ่งอีก56
เออ
หกสามหกหนึ่ง
56ฮะ
61 63 61
เรียกบอก
60มันมาเป็นศูนย์มาตายเนาะนี่นะตัวนี้มันจะเป็นศูนย์ตัวนี้
โอ้ยจะสิตีตัวใดก็ตีนักบ่เป็นหลาย
มันเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์ มันเอาหางใส่กันนี่มัน หางนี่มันเป็นหาเป็นหกนี่
หางติดกันเดะหั้น
เออหางติดกันนี่ ห้าหกเจ็ดพุ่นแล้วนี่เจ็ดกับตัวนี้หางตัวนี้เหรอ เนี่ย ว่าเห็นมันเป็นว่าหันติ
มื้อหนึ่งหั้นเข้าเต็มเต็มเลยเดะมื้อหนึ่งหั้นบ่ได้ซื้อ
เออ
เออ
นี่แม่
583เต็มเต็มเลยมื้อหนึ่งหั้น
เออนี่แม่
นี่ก็จังซั่นแหละ
ขานี่แม่มันเห็นจังสิเป็นเลขสี่
สี่เออยายว่าสี่เนาะ
หนึ่งสอง
อืม
สองในนี่สี่ในนี่กูยังว่าอยู่ เออมันเป็นสี่สี่สองสองสี่ ว่านี่เนี่ยตัวนี้มัน
แม่น มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อกี้นี่
เออมาทั้งบนทั้งล่างนี่มันเห็นจังสี่เนาะ
งวดว่างหนึ่งหั้น
เนี่ย
แม่นที่ว่าห้านิ้วแล้วก็รวมกันอันนี้เป็นแปด
เป็นแปดสามสามแปดแปดสามนั่นนี่โอ้ยกันก็มันถือเรียกกันแมมเขียนเนาะว่าสัน
แล้วก็กับสาม <laughs> อันนี้งวดนี้บ่นี่มางวดนี้บ่
เอองวดนี้
มาตัวใดงวดนี้
งวดนี้มาหกกับสองเนี่ยหกกับสอง
เฮ็ดได้ตัวใด อ๋อเฮ็ดได้หกกับสอง
สี่กับแปดตัวนี้อันนี้มันมาใครมาดอกตัวนี้มันมาตัวนี้ดีนี่
ส่วนมากหกกับสองนี่ติตัวทางหน้านี่
หกกับสองนี่เออ จังว่ามากูอยากเบิ่งมันตัวแกงแก้สันนี่มันเป็นยังไงสันนี่ หางนี่มันต้องเป็นหาเป็นหกอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
มันร่วมกันแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วนี่
อ่า ฮะนับหางซะอีกบ่
เออนับหางใส่เอามามันบ่เห็นจังสี่มันบ่เป็นตัวเลขเด้นี่มันเป็นตัวเลขเด้นี่
อืม
มันเป็นเจ็ดสองถือของเขาเลยที่นี่แม่นบ่ สองกับสองในหางนี่แหละสองหางนี่แหละเออ
สองในหาง ก็รวมกันอันนั้นได้เจ็ดนับได้เจ็ด
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกับตัวมันนี่
อืม
เนี่ย สองหางนี่มันบอกว่าสองหางสองเจ็ด
จ้ะ 27 72ไปแล้วเลข
เอออันตัวนี้มันบอกว่าสามแล้วนี่
ไปแล้ว
นี่สามเด้ออยู่นี่ นี่ 636
สามตัวนี่ติ
6361นี่เนี่ย
72เนาะ72กับ
เมื่อหานิ้วเนี่ยหกกับไม้เท่านี่
61 63
เออหกอยู่ในนี่สามอยู่ในนี่ละ เนี่ยอยู่ในนี่ละนี่ สิเป็น62มันก็ไปน้ำกันบ่ไปนี่
อืม
เออเนี่ยมึงว่าบ่ นั่น
อืมอืม
มันบ่ติดกันเนาะไปไผไปมัน
เออ เออ ตัวนี้ก็ มันติดกันกับบักนี่แม่นบ่บักนี้บ่ติดแม่นบ่
อือฮึ
เออมันบ่ติดที่บักนี้เนาะ
แม่น
บักผู้เฒ่านี่มันเป็น5 นิ้วหกกับไม้เท่าเจ็ดกับอันนี้คือเก่าเจ็ดกับบักอันนี้คือเก่า มันเจ็ดหยังล่ะ72 27คือเก่านี่
เอามาทางนี้ยังมา72อีกอยู่
เบิ่งเด้อ5 นิ้วแล้วหกกับไม้เท่าเจ็ดกับบักอันนี้เด้
จ้า
มันติดกันเด้
<laughs> เป็น7อีก72อีก
เออ เออหนึ่งคนสองคนเนี่ยมันก็เป็น72อีกคือเก่านี่
อืม
มึงรวมมึงดูแม่นแม่นบ่น่ะ มันเป็น63ก็เป็นยากเป็น61เป็น 61เป็น71มันเป็นอหย่างบ่เป็นหน้าจังซั่นเนาะ
อ้าว
นี่แน่ มันติดกันกับบักนี่เด้ บักนี่บ่ได้ติดเด้
อ่าบ่เกี่ยวแม่นบักนี่
เออบ่ได้เกี่ยวเด้เกี่ยวบักเฒ่าๆกับบักนี่เด้ มันติดกันกับบักนี่เด้นี่มือมัน นี่เป็นรวมกันแล้ว มือ5 นิ้วหกกับไม้เท่าเจ็ดกับบักอันนี้แม่นบ่
รวมใส่กันเบิด
เออเป็นสองหนึ่งคนสองคนคือเขา27อันนี้ก็เป็น2 27คือเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันก็เป็น
27คือเก่า
27คือเก่านี่เออ
ไข่มีจักหน่วยเกาะ
ไข่เจ็ดหน่วยเนี่ยไข่เจ็ดหน่วยเออไข่ก็เจ็ดหน่วยอีก
ไข่ก็ 7หน่วยอีก 7 มาแรงตัวนี้
เป็นยังไง เจ็ดมาแห้งก็ยังว่า
หยิบมาแห้ง
ก็สิเอา ก็สิเอาศูนย์เป็นศูนย์ มันติดกันจักหน่วยบนไข่บ่ติดเนาะ
บ่
ไข่อยู่มันนี่มันก็สอง
นี่เด้ ก็ส่ำอยู่ไผอยู่มันนั่นล่ะ
เออหนึ่งสองเนี่ยมันก็สองอยู่คือเก่า72คือเก่านี่มันเจ็ดอยู่ในสองอยู่ในนี่แหละอย่างละสองอย่างละสองนี่
อืม
เจ็ดหน่วย คือตัวนี้มันสิเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ตัวนี้
มันยกขานี่แหละ
ตัวมัน ยกขานั่นแหละมันว่าอยู่นี่แหละตัวนี้
<laughs> หาอยู่นี่เด้อติอยู่นำคนเด้อติ
คือ อันหยังก็คืออันมันว่าสุดก้อนนี่ ไก่แก้วแวววับอะนะ
แม่น
อันแม่นบ่
อยู่ในแก้วแม่นบ่จ้ะอยู่แก้ว
เออไก่แก้วแวว
ค่ะ <laughs>
แก้วมัน อันขานี่มัน3 นิ้วแล้วมันเอาน้ำขวมไปแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นมันยกอันที่มันยกขาใส่แก้วหั้นน่ะเนาะเออแม่นจ้ะ
เออยกขาใส่แก้วเออ มันออก52ออกอีหยังก็คือนี่52ว่าจ้ะ
หนึ่งอยู่บ่
อีหยังมันออกอีหยัง แก้วแวบๆมันบ่ให้มีหนึ่งอะน้ำความนี้แล้วหนึ่งแก้วสองแก้ว
อ๋อ มันออกตัวใดน้อ
มันสองกับหูมันจับเนี่ยเนาะแม่นบ่ล่ะ มันหาสามบ่เหรอ
งวดนั้นติ
เออหาสามหาสองมันอหย่างมันออกคือนั่นเนาะ
จำบ่ได้
แก้วน้ำมันบ่ให้มีน้ำมันบ่ให้มีหนึ่งอะนะแต่มีน้ำมันสิเป็นหนึ่งโอ้50บ่เหรอ
อืม
มันออก53
53มือ50เดี๋ยวนี้
53กับ50
อุ้ยมัน50บ่เนาะ
50 นำ 50 น้ำมัน
เออ 50
เออ 53 นำบ่เออ
ขวมเบิดนั่น
มันขวมออกหนีแล้วน้ำมันบ่ให้มีหนึ่งน่ะนะ มันให้ยังตะแก้วกับหูมัน แล้วว่าผมเป็น53มือหาอีหยัง
53
เออมันอันสามนิ้วแม่เนาะเกตแม่นบ่
แม่น
เออมันสิเอาไปขวมแก้วน้ำถิ่ม บาดนี้มัน50นี่ละ น้ำขวมมันเลยเป็นศูนย์เฮาว่าอยู่นั่นน่ะ เออ
บ่มีหนึ่งดอกงวดนี้ติมันขวมออกแล้วติบ่มีน้ำ
เออมันขวมอีกแล้วน้ำมันบ่มีหนึ่ง มันออก50หรือออก53 5อีหยัง52หาอีหยังนี่แหละ มันบ่ให้มีหนึ่งอยู่ แก้วน่ะมันเป็นศูนย์อยู่แล้วมันเฮา ไปจับหูมันอันหนึ่งแก้วสองแก้วนะ เออ สามนิ้วมือนิ้วขามันก็สามนิ้วแม่นบ่ มันไปขวมอันนี้ก็สามนิ้วบ่
นี่ก็สามสามสาม
เจ็ด สามคักๆสินี่
สาม
นั่น สามคักๆติ สามยังล่ะ สวยงามติ
สวยทั้งคู่
สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่
ไข่ก็งามไก่ก็งาม
เออ โอ้ดูไก่ ไข่ไก่ติ มันว่าดูไข่ก็จะบอก ดูไข่ไก่สวยงามฉันบอก วางฉันบอก
<laughs> น้ำยาย
ฮะ
มันเขียนว่าจั่งใดยาย
อืม
ไก่กับไข่สวยทั้งคู่
เออสวยทั้งคู่ ไก่กับไข่สวยทั้งคู่
อืม
มันก็สวยมันเป่าตัวน่ะเด็กเนาะ
บ่